สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมานะครับแนะนำนะครับสวนนะครับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ลักษณะ โคกหนองนาโมเดลนะครับ ตามรอยพ่อหลวงของเรานะครับ ซึ่ง ที่ผมไปดูนี้นะคือนะครับตามภาพนี้ก็คือเป็น นะครับสวนของ คุณเสมียนนะครับลุงเสมียนนะครับโพสีกับ ยายไทยนะครับ ซึ่งเริ่มทำมานะครับฉะนั้น วันนี้นะครับ เขาบอกว่าเขามีนะครับเรื่องของหญ้านะครับพันธุ์หญ้านะครับพันธุ์หญ้าที่ตามคลิปเลยนะครับ พันธุ์หญ้าของ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ซึ่งจะมานำเสนอนะครับ ซึ่งจะขาย ท่อนพันธุ์นะครับพร้อมที่จะขายท่อนพันธุ์นะครับอวบๆตามที่ภาพเลยนะครับ ที่ ลุงเสมียนเขา กำลังชี้ให้ดู ในคลิปนะครับ อวบๆเลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าขายนะครับ ท่อนพันธุ์นะครับพันละ ท่อนละนะครับ50 สตางค์นะครับ ให้เราพวกเราดูตามคลิปนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ที่ตาเหมียนยายไทยนะครับ พิกัดก็คือบ้านกุดจิกนะครับตำบลกุดจิกนะครับ หมู่ที่ 1อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นท้ายคลิปให้นะครับ แล้วก็หน้าคลิปก็มีนะครับ095นะครับ159 0917 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 089 577 5388 นะครับ ซึ่ง <coughs> นะครับเจ้าของนะครับเจ้าของสวนนะครับโดยยายไทยกับตาเหมียนนะครับ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะครับฉะนั้นก็ทางผมก็ แนะนำนะครับให้มาใช้บริการได้นะครับ ก็ มีแถมแน่นอนนะครับสำหรับ ลูกค้านะครับลูกค้าที่มาซื้อท่อนพันธุ์นะครับ มีแถมแน่นอนนะครับ ซึ่ง สวนแห่งนี้เขาใช้เวลานะครับ เท่าที่ดูนี่น่าจะ5 ปีนะครับ5 ปีถึง 10 ปีนะครับ กว่าที่จะได้ สวนที่สวยสดงดงามนะครับ ตาม ทฤษฎีนะครับโคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งเราก็พยายามทำนะครับ ฉะนั้นก็ อยากให้พวกเราไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ พิกัดก็คือนะครับย้ำอีกทีหนึ่งพิกัดนะครับ บ้านกุดจิกนะครับ หมู่ที่1นะครับตำบลกุดจิกอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู นะครับ ก็เบอร์โทรนะครับก็อยู่ที่หน้าคลิปแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ฝาก พวกเรานะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ เราสามารถที่จะส่ง เคอรี่นะครับส่งได้นะครับส่งได้เลยนะครับ ฉะนั้นพันธุ์หญ้าไม่ใช่ว่ามีแต่หญ้าหวานนะครับ เราจะมีหญ้าทั้งหญ้าหวานอิสราเอลหญ้า แพงโกล่านะครับ แล้วก็หญ้าเนเปียนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ย <coughs> ก็จะเรากำลังปลูกนะครับเรื่องของหญ้าไนท์นะครับ ซึ่งที่เป็นที่นิยมของ ประเทศไทยนะตอนนี้สำหรับคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ฉะนั้นก็ อยากให้พวกเราไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ก็ ถ้าเป็นหญ้าแพงโกล่าก็ขายกิโลละ 5 บาทนะครับ ไปรับที่หน้าฟาร์มได้เลยนะครับหญ้าแพงโกล่าจะอยู่ที่JPA ฟาร์มหนองบัวลำพูนะครับ มีเยอะเลยนะครับ แล้วก็หญ้าไนท์ด้วยนะครับ ซึ่งจะตามมาในอีก 2-3 เดือนข้างหน้านี้นะครับ ส่วนตามภาพนี้ก็คือหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ มีพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ย้ำนะครับเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งก็คือ 0951590917 และ 577 5388นะครับ ตาเหมียนยายไทยนะครับพิกัดบ้านกุจิก หมู่ที่ 1ตำบลกุจิกอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแวะไปใช้บริการได้เลยนะครับ Facebook ก็นะครับ เสมียนโพสีนะครับใครๆก็รู้จักนะครับถ้าไปแถวตำบลกุจิกนะครับคน ตาเหมียนเนี่ยเขาจะเป็นคนมีชื่อเสียงนะครับในตำบลกุจิกนะครับใครไม่รู้จักเสมียนโพสีเนี่ยถือว่าเชยมากๆนะครับไปถามได้เลยนะครับก็ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยความสุขนะครับมีความสุขกับการทำงานนะครับก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกท่าน นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ
คนเป็นแค่แฟนเก่า ได้พอหน้าเจ้าก็บุญหลาย อย่าฟ้าวอย่างหนีไป ให้ไอ้ถามก่อน เหตุงานยังพักอยู่ใส เป็นจังใดสำบายดี คบกับเขาน้อง happy เด้บ่ กินข้าวแน่เด้อคำแพงจอยลงแห้งเหลือแต่คอ หากอ้ายไปถ้าเขาสออย่าทะเลาะกัน บอกกับเขา ไปว่าอ้ายตายจากใจ เจ้าไปแล้ว ก็แค่พี่บ้ามาแซวแอวถามเธอ ให้บอกกับเขา ไปว่าแค่พวกบ่พอ มาขอตัง อย่าให้เขาสงสัยหยังเกี่ยวกับอาย